สวัสดีค่ะ บ้านหมอภัทรสถานคลินิกนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาหาสารสเตียรอยด์ที่อยู่ในตำรับยาสมุนไพรกันค่ะ อันดับแรกก่อนทำการตรวจนะคะ เราจะต้องดูวันหมดอายุของที่ตรวจสารสเตียรอยด์
หลังจากทำการตรวจสอบวันหมดอายุของชุดทดสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการแกะตัวยาแคปซูลเพื่อนำเอาตัวยาด้านในออกมาใช้ หลังจากนั้นนำมาเทใส่หลอดพลาสติก ให้ตัวอย่างยามีปริมาณเท่ากับขีดสีน้ำเงินข้างหลอดทดสอบ ใส่น้ำยาละลายตัวอย่างให้ถึงขีดสีแดง และทำการปิดจุก ทำการเขย่าอย่างน้อย 3 นาทีเป็นการสกัดสารสเตียรอยด์ จากนั้นตั้งหลอดทดสอบทิ้งไว้จนกระทั่งตัวยาตกตะกอนและน้ำยาแตกชั้นใส เปิดซองชุดทดสอบวางบนพื้นราบ และมีแสงสว่างที่เพียงพอ ใช้หลอดหยดดูดน้ำส่วนใส ระวังไม่ให้มีฟองนะคะ หลังจากนั้นหยดสารจำนวน 4 หยดลงบนชุดทดสอบได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับผลการทดสอบนะคะ หากพบว่าบริเวณตำแหน่ง C และตำแหน่ง P ปรากฏ 2 ขีดนะคะ ก็คือผลเป็นลบ แสดงว่าไม่มีสารสเตียรอยด์นั่นเองค่ะ